นอกเหนือจากเรื่องของยาเสพติดแล้วคุณผู้ชมที่มุกดาหารก็มีอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะที่เป็นกลุ่มวัยรุ่นคืออยู่ๆเนี่ยยกกวนกันเข้ามาในปั๊มน้ำมันแล้วปรากฏว่ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นคือคนพวกนี้ค่ะที่มาเป็นกวนเนี่ยยกพวกลงไปทำร้ายเด็กเพียงคนเดียวแล้วตอนนี้เนี่ยยังไม่รู้เลยว่าเจ้าตัวบาดเจ็บแค่ไหนเพราะว่าหายตัวไปเลยหลังจากโดนกระทืบคุณผู้ชมนี่ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคุณผู้ชมเห็นจังหวะที่วัยรุ่นนี่นั่งท้ายกระบะกันมาคือเป็นสิบสิบคนเลยมาสามคันคุณผู้ชมลองคูณกันดูสิบคูณสามมากันสามสิบคนแต่ลงจากรถไปจะมีคลิปต่อจากนี้ที่ในกวนนี้แหละลงไปกระทืบคนแค่คนเดียวค่ะ ดูสิคือมาสักสามสิบแล้วแบ่งกวนกันต่อบอกไปกระทืบคนนี้เลยมันล็อกเป้าเอาไว้แล้วอ่ะพี่ปุ้ยคุณผู้ชม
แล้วนี่คือรุมยำอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อซึ่งจริงโอ้โฮก็โจ่งแจ้งมากเลยนะเออ
ใช่ค่ะ คือเรียกว่ากระทืบรุมกระทืบจนตกเก้าอี้อ่ะ
ค่ะ
แล้วคนเจ็บตอนนี้ค่ะยังไม่รู้เลยว่าเป็นใครเพราะว่าหายตัวไปเลยแล้วหลังจากกระทืบเขาเสร็จแล้วทำยังไงเดินกลับไปขึ้นรถเหมือนเดิมแล้วก็พากันออกจากปั๊มน้ำมันแห่งนี้ไปปั๊มน้ำมันแห่งนี้อยู่แถวแถวเส้นมุกดาหารนิคมคำสร้อยอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารค่ะคุณผู้ชมคลิปแล้วก็ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้อย่างชัดเจนนะคะว่ามากันสามสิบคนแล้วก็แบ่งพวกลงไปรุมกระทืบคนแค่คนเดียวนักข่าวเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุตรงบริเวณปั๊มน้ำมันก็เจอว่าข้าวของกระจัดกระจายอยู่แล้วก็มีรองเท้าคู่หนึ่งตกอยู่ซึ่งก็ไม่ชัดเจนว่าเป็นของฝั่งคนเจ็บหรือของฝั่งคนก่อเหตุกันแน่ซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยพบว่าวัยรุ่นเนี่ยมากันสองกลุ่มกลับจากงานคอนเสิร์ตกาชาดมุกดาหารแล้วก็มีการยกพวกมารุมทำร้ายวัยรุ่นอีกกลุ่มหน้าร้านสะดวกซื้อจนเป็นภาพจากคลิปวงจรปิดซึ่งสังเกตได้ว่าคนเจ็บน่าจะเจ็บไม่มากก็เลยเหมือนกับขี่รถแล้วก็หายออกจากปั๊มน้ำมันไปซึ่งหลังจากเกิดเหตุนะคะตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบเพื่อเก็บหลักฐานแล้วแล้วตำรวจฝากไปถึงคนเจ็บบอกน้องถ้าน้องบาดเจ็บขนาดนี้น้องเข้ามาแจ้งความได้นะเพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดมีหลายมุมแล้วก็มีคลิปที่เห็นชัดเจนว่ากวนฝูงเนี้ยเขาทำร้ายร่างกายน้องจริงๆ